สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือที่เกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม นาวาสรรพสัตว์อาณาจักรใต้สมุทร เกมนี้ครับก็คือ Ark Nova Marine World นั่นเองนะครับก็เป็นตัวเสริมตัวแรกของเกมยอดฮิตอย่าง Ark Nova หรือนาวาสรรพสัตว์ชื่อภาษาไทยนั่นเองครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Tower Tactic Game ครับที่ส่งเกมนี้ส่งตัวเสริมนี้มาให้ลองเล่นและรีวิวกันนะครับผมในการรีวิวครั้งนี้จะไม่ได้มีการสอนเล่นนะถ้าอยากรู้ว่านาวาสรรพสัตว์เนี่ยเล่นยังไงก็ไปดูคลิปก่อนหน้าได้ก็เคยรีวิวไว้แล้วแต่ครั้งนี้จะมาอธิบายว่าไอ้ตัวเสริมนี้เนี่ยมัน บวกเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยกับตัวเสริมเนี่ยที่บวกเพิ่มมารู้สึกยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วก็อยากได้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมทักไปเลยที่ Tower Tactic Game นะครับหรือร้านบอร์ดเกมชั้นนำใกล้บ้านคุณโดยเฉพาะร้านสปอนเซอร์ของช่อง Zemaki Gaming นะครับผมก็ลองไปหาดูนะครับตอนนี้ก็น่าจะมีขายแล้วดิน่าจะมีขายแล้วนะครับผมใครที่เป็นแฟนเกมนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวเสริมนี้เพิ่มอะไรมาเยอะขนาดไหนน่าสนใจขนาดไหนครับผม โอเคครับนี่ก็กางอุปกรณ์ของตัวเสริมมาให้ดูกันจะๆเลยได้รู้ว่ามันเพิ่มมาเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนมากก็คือตัวอัปเกรดโทเค็นนะครับปกติจะเป็นเม็ดนะตอนนี้ก็จะเป็นตัวพวกนี้เลยเวลาเราได้โบนัสอะไรปกติเอาเม็ดไปวางอันนี้ก็เอาตัวพวกนี้ไปวางเลยครับก็มี4สีนะครับสำหรับ4ผู้เล่นนะครับรวมถึงตัว track ที่เอาไว้วางแต้มต่างๆนี่แต้มถ้วยใช่ไหมส่วนนี้ก็ตัวตรงกลางบอร์ดเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยนะครับ <laughs> ผมจะเรียกว่าอะไรนะครับที่จะทำให้เราสามารถจั่วการ์ดได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมถึงตัว ticket นะครับนี่ก็เป็นเหมือนตั๋วแต้มตั๋วข้างล่างเนาะก็ใช้อันนี้วางแทนนะครับมีของทุกสีเลยก็ทำให้ เล่นดูตื่นตาดูอินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยไอ้ที่เพิ่มมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ content เพิ่มทั้งหมดนะแต่ก็มีหลายๆอันที่ปรับ balance แล้วก็ทำไอคอนใหม่ด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวเสริมนี้จะมาพร้อมกับไอคอนใหม่นั่นก็คือไอคอนสัตว์ทะเลนั่นเองจะเป็นรูปปลาหมึกเลยแล้วก็ทำให้ตัวอันนี้ความจริงอันนี้ก็มีอยู่ในตัวหลักอยู่แล้วแต่ว่าเห็นไหมเขาเปลี่ยนเป็นไอคอนครับทำให้แบบรวมทุกไอคอนไปเลยนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นวงๆแล้วให้เห็นทุกไอคอนแบบเจาะจงอะไรขนาดนั้นก็ทำให้ ไม่งงว่ามันนับรวมไอคอนนี้ด้วยเดี๋ยวเพราะถ้าเกิดไปใช้การ์ดตัวหลักมันจะงงเอ๊ะรับรวมไอคอนนี้หรือเปล่านะเพราะมันไม่มีรูปในนี้อันนี้ก็ทำให้แล้วนะครับรวมถึงบางการ์ดเนี่ยก็ปรับ balance ด้วยนะครับใบไหนที่มันทำยากไปอย่างเช่นใบนี้เลย มันจะความจริงมันจะเป็น3 6 9แล้วก็12มั้งหรือ10จะไม่ได้ละนะครับแต่คือ rate มันเยอะไปในการที่จะได้2แต้มมันเยอะมาก3เป็น6เลยอันนี้ก็คือเป็น3แล้วก็เพิ่มทีละ2แทนนะครับก็ทำให้ได้แต้มได้ง่ายหน่อยทำให้ใบนี้คนอยากเล่นเยอะขึ้นแล้วก็ยังอีกหลายๆใบที่เฮ้ยคนไม่ค่อยเล่นกันก็ทำให้ได้แต้มเยอะขึ้นนั่นเองทำได้แต้มง่ายขึ้น แล้วก็รวมถึงการ์ดที่ มันเคยเป็นไอคอนวงๆเนี้ยครับก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดเลยทำให้รู้ว่ามันรวมถึงพวกสัตว์ทะเลด้วยนะครับนอกจากสัตว์ทะเลที่ให้มาเนี่ยความจริงก็มีสัตว์แบบปกติด้วยนะที่เพิ่มเข้ามานะครับนี่ก็คือยังใช้เหมือนเดิมเลยก็เนี่ยติดภูเขากรง4กรง3ติดภูเขาอันนี้ติดภูเขาหรือติด ภูเขาติดน้ำอะไรอย่างงี้เนาะก็เลี้ยงตัวนี้ได้นะครับ แต่มันก็จะมีเพิ่มมาอย่างหนึ่งก็คือตัวเป็นกรงเฉพาะสัตว์ทะเลเลย นี่ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ก็เป็น building ใหม่ที่เราสามารถสร้างได้ครับก็จะมีหลายๆอันเลยที่ เรียกว่าต้องใช้ building นี้ในการมาอยู่ในนี้แบบอยู่กรงธรรมดาไม่ได้นะครับแล้วก็ building นี้จะนับว่าติดน้ำด้วยสามารถเอากรงอื่นๆมาติด building นี้เพื่อให้มันติดน้ำได้ก็ทำให้การเล่นยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นพวกสัตว์ทะเลเลยนะครับซึ่งสัตว์ทะเลสังเกตดีๆว่าตรงนี้จะเป็นสีแดงครับหมายความว่ามันอยู่กรงปกติไม่ได้คุณต้องสร้างตรงนี้ให้เขาอยู่นะครับเนี่ยจะเอาดอกไม้ทะเลอยู่กรงปกติมันได้ที่ไหนมันก็ต้องอยู่ในแบบโซนแบบอควาเรียมนะครับนี่ก็พวกนี้ก็สามารถมาสร้างได้ปกติเลย นี่ก็ นี่จะเป็น สีแดงแต่ว่าตัวเลขอย่างเงี้ยแค่สื่อถึงขนาดของมันเฉยๆนะครับไม่ได้ตัวเลขว่าเฮ้ยต้องใส่กรงอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าตัวเลขนี้ก็จะบอกว่ากินเนื้อที่อควาเรียมไปเท่าไหร่กินไป3กินไป4อันนี้คือไม่กินเลยเพราะตัวมันเล็กมากก็เอามาวางไว้ให้มันว่ายไปว่ายมาไม่ได้กินเนื้อที่อควาเรียมเท่าไหร่ บางอันก็จะว่าเฮ้ยต้องติดภูเขาเลยนะอควาเรียมนี้นะครับถึงจะเลี้ยงปลาหมึกได้เพราะปลาหมึกมันชอบเกาะโขดหินอะไรงี้มั้งนะครับนี่ก็มีหลายตัวเลยนะครับแล้วก็เหมือนเพนกวินตัวนี้ก็จะเป็น optional เนาะว่าเฮ้ยจะเอาไปใส่อควาเรียมหรือว่าจะไว้ในกรงก็ได้นะแต่เพนกวินนะก็เลือกเอา อันนี้คือตัวใหม่ๆนะครับและนอกนั้นก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ใหม่ครับเป็นสัญลักษณ์ reef นะครับหรือปะการังตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ปะการังเนี่ยมันทำให้การเล่น combo อควาเรียมเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้นปกติว่าเล่นไปนี้ปุ๊บเราได้ความสามารถตรงนี้ใช่ไหมและพอเราเล่นไปอื่นที่มีความสามารถนี้ครับเราก็ได้ความสามารถนี้และความสามารถใบอื่นที่เป็นสัญลักษณ์นี้หมดเลยเหมือนความสามารถนี้มันสามารถเกิดได้มากกว่า1ครั้งถ้าเกิดว่าอยากใช้ความสามารถไหนบ่อยๆก็ สร้างใบนั้นก่อนเนาะแล้วค่อยไปสร้างการ์ดใบอื่นที่มีสัญลักษณ์ปะการังเนี่ยเพื่อทำให้ความสามารถใบอื่นเนี่ยเกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็แน่นอนเวลาเอาการ์ดเนี่ยมันก็จะมีการ์ดสปอนเซอร์ใหม่นะครับแล้วก็มีของเก่าที่ปรับ balance ด้วยหรือเปลี่ยนไอคอนด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงพวกการ์ด โครงการอนุรักษ์ต่างๆเนาะนี่ก็มีมาใหม่นะครับแล้วก็ที่แบบปรับไอคอนด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะมีเรื่อง ก็จะเห็นอย่าเพิ่งดิคือมันเยอะมากเลยขอค่อยพูดอีกอย่างกันคือเราก็จะเห็นว่าการ์ดมันเพิ่มมาเยอะมากครับทำให้ปึ้งของ ตัวอาร์คโนวาหรือนาวาสรรพสัตว์เนี่ยที่แต่เดิมมันก็หนาอยู่แล้วนี้ก็หนาขึ้นมาอีกครับก็ทำให้มีโอกาสที่จะได้การ์ดที่เราต้องการยากขึ้นนั่นเองถูกไหมเพราะนั้นเขาก็เลยมาพร้อมกับสัญลักษณ์คลื่นครับซึ่งสัญลักษณ์คลื่นเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวสัตว์ทะเลนะมันก็จะอยู่ในสัตว์ปกติบ้างด้วยบางใบนะครับทำให้เวลาสัญลักษณ์คลื่นเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทิ้งใบบนสุดในตัว ตัวเขาเรียกอะไรบอร์ดกลางอ่ะที่เอาไว้เลือกจั่วนะครับก็ทำให้การ์ดมันเวียนไวเวียนมาไวนะครับแล้วทำให้การ์ดแบบที่อยู่ใบบนสุดเนี่ยถ้าไม่รีบซื้อเนี่ยมันอาจจะหายไปก็ได้นะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใบต่อไปที่เปิดมาจะเป็นสัญลักษณ์นี้หรือเปล่าก็แทนที่จะโละใบบนสุดแค่ตอนช่วงเบรกเนาะอันนี้ก็ทำให้มี จังหวะในการโละใบบนสุดเพิ่มเข้าไปอีกแล้วทำให้การ์ดเนี่ยมันหมุนเวียนมาไวแล้วก็ทำให้ใบที่เราต้องการจะได้จริงเนี่ยออกมาได้ง่ายขึ้นเองก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่าคิดมาอย่างดีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของบอร์ดใหม่ตรงนี้เป็นบอร์ดกลางใหม่ที่ครั้งนี้เนี่ยมันจะเพิ่มจุดนี้มา จุด University นะครับ University ปกติจะมีแค่ 3 อันใช่ไหมอันนี้จะมีอันที่ 4 มาครับถ้าเกิดว่าเราหยิบอันนี้ก็ให้หยิบออกหยิบออกไปไว้ข้างๆแล้วเราก็เลือกหยิบจากปึ้งนี้ครับนี่ ก็จะเป็นแบบเอ้ยเพิ่มสัญลักษณ์ research และเพิ่มสัญลักษณ์เฉพาะเจาะจงที่เราต้องการเผื่อเราจะ combo อะไรต่างๆนะก็ทำให้ทางเลือกในการสร้าง University เนี่ยมันเยอะขึ้นนั่นเองไม่ใช่แบบมีแค่ 3 อันนะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีสัญลักษณ์รูปแว่นขยายด้วยก็คือพอเอาไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะ search หาการ์ดใบนี้ได้นะครับการ์ดสัญลักษณ์นี้วิธี search ก็คือเปิดใบบนสุดทิ้งไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอสัญลักษณ์นี้ก็ให้หยิบขึ้นมือ แล้วก็สัญลักษณ์รูปแว่นขยายเนี่ยครับไม่ได้มีแค่ใน University ก็ยังมีในการ์ดหลายๆใบพวกการ์ดสปอนเซอร์อะไรพวกนี้เนาะเพื่อที่ทำให้เราสามารถหาการ์ดที่ต้องการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนื่องด้วยปึ้งมันหนาขึ้นนั่นเองนะก็เรียกว่าเป็นระบบที่คิดมาแล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดครับเขาจะมีพวกอันนี้ด้วยอันนิดนึงนะก็คือพวก bonus token เนาะที่เวลาแต้ม prestige เรียกว่าอะไรข้างบนนะครับมาถึงตรงนี้เราก็ได้ bonus token จะมีแบบใหม่ครับก็คือเราเอามาเก็บไว้แล้วว่าจะใช้ค่อยพลิก ว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสลักนี้อยู่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของตัวเสริมนี้คือตรงนี้ครับการ์ด action นั่นเองนะครับนี่นะก็จะมีการ์ด action เล่นการ์ดสัตว์ปกติเนาะอันนี้คือใบปกติเลยแต่ดูดีครับเล่นการ์ดสัตว์แต่ไม่ปกติแล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นการ์ดสัตว์เหมือนกันเล่นการ์ดสัตว์แต่ artwork ไม่เหมือนกันแล้วก็ ความสามารถพวกความสามารถอะไรก็ไม่เหมือนกันครับอันนี้เป็นตัวปกติเนาะอันนี้เรียกว่าตัวอัปเกรดแล้วกันนะครับซึ่งก็จะทำให้แต่ละคนเนี่ยได้การ์ด action ที่ไม่เหมือนกันครับ นี่อันนี้จองได้ด้วยนะปกติจองไม่ได้อันนี้ก็มีความสามารถที่พอเล่นเสร็จปุ๊บจองได้ด้วยนะครับก็ทำให้เราได้สัตว์ที่ต้องการได้ง่ายขึ้นก็เลือกเอาว่าต้องการอันไหนก็จะ draft กันอันนี้นะครับโดยที่สุดท้ายแล้วเราจะมีความสามารถพิเศษ3ใบป่ะวะน่าจะ3ใบ3หรือ2จะเดี๋ยวขอดูไป2ใบโอเคทุกคนจะได้การ์ด action พิเศษคนละ2ใบครับก็เกิดจากการ draft โดยการเอาการ์ด action เนี่ยที่พิเศษเนี่ยสับๆแล้วก็แจกให้คนละ3ใบนะครับเสร็จแล้วก็ draft เลือก1แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆนะจนมีคนละ2ใบก็จะเป็น action พิเศษที่เราอยากจะใช้นะครับแล้วก็เวลาอัปเกรดเนี่ยมันก็ยังพิเศษอยู่ด้วยนะก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยดูเป็นมีความ asymmetric มากยิ่งขึ้นก็คือแบบมีความไม่เหมือนกันนิดนึงก็ทำให้แบบมีจุดเด่นในการเล่นต่างกันอะไรเงี้ยนี้ก็คือการ์ดสร้างที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการ์ด การ์ดเบรกเนาะที่ basic ส่วนนี้ก็คือแบบไม่ basic ครับนี่ก็จะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับทั้ง artwork ทั้งความสามารถพิเศษข้างล่างนะครับก็จะไม่เหมือนกันเลย อันนี้ก็การ์ดสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนอันนี้แบบ basic นะอันนี้ก็แบบพิเศษนะครับก็จะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็รวมถึงการ์ดสมาคมนะครับนี่ก็แบบปกตินะครับแล้วแบบพิเศษที่ artwork ไม่เหมือนกันและความสามารถไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ หมดแล้วนี่ก็คือทั้งหมดแล้วที่ตัวเสริมอาณาจักรใต้สมุทรมอบให้นะครับก็เดี๋ยวไปดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงกับตัวเสริมนี้บ้างครับผม นาวาสรรพสัตว์อาณาจักรใต้สมุทรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเสริมที่ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบอาร์โนวาต้องมีนะครับต้องมีเพราะว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือสิ่งที่หลายๆคนต้องการนั่นก็คือความหลากหลายนั่นเองเพราะว่าคนที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็ชื่นชอบในความหลากหลายเนาะที่แบบว่าเฮ้ยสัตว์แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันมีโบนัสไม่เหมือนกันนู่นนี่นั่นก็ทำให้การเล่นแต่ละรอบเนี่ยไม่เบื่อเลยนะครับเพราะเราไม่รู้จะเจออะไรแล้วเราจะตัดสินใจยังไงให้มันดีที่สุดให้ได้แต้มเยอะที่สุดนั่นเองนี่คือความสนุกเกมนี้นะครับนี่ก็เพิ่มท่าเข้ามาอีกเนาะมีสัตว์หลากหลายเข้ามาอีกนะครับเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เพิ่มแล้วยังไงก็ดีนะครับแต่สิ่งที่เขายังคำนึงถึงผู้เล่นด้วยนั่นคือพอมันหลากหลายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมันก็ได้ยากขึ้นนั่นเองเพราะมันจะมีหลายๆใบที่มันต้องคู่กับสัญลักษณ์ที่ต้องมีสัญลักษณ์นี้ก่อนถึงใช้นี้ได้นะครับ เขาก็ยังเพิ่มระบบคลื่นมาระบบ wave ที่เปิดมาปุ๊บโละการ์ดไปบนสุดก็ทำให้การ์ดในกองหนาๆเนี่ยมันทำการหมุนเวียนได้ไวขึ้นรวมถึงมีระบบ search เข้ามาด้วยก็เป็นเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์ใหม่ action ใหม่เนาะ ที่ทำให้เราเนี่ย เลือกการ์ดที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่เรียกว่าคิดถึงผู้เล่นได้ดีเลยแล้วก็รวมถึงสิ่งที่ผมชอบที่สุดของ ตัวเสริมนี้นั่นก็คือเรื่องของ action พิเศษครับผมเป็นคนที่ชอบเกมแนว asymmetric อยู่แล้วมันทำให้เรารู้สึก มีตัวตนมีบทบาทในเกมนั้นๆเพราะว่าเราไม่เหมือนใครนะครับโดยเฉพาะพวกเกมต่อสู้อะไรที่มีตัวให้เลือกเยอะๆแล้วก็แต่ละตัวมีความสามารถไม่เหมือนกันมี deck ไม่เหมือนกันมีท่าไม่เหมือนกันมันทำให้รู้สึกว่าเราเป็นตัวนั้นจริงมันไม่ใช่แบบทุกตัวก็เหมือนกันหมดเลยต่อยได้เตะได้มันเลยแบบไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ และเกมนี้ก็มอบเรียกว่า มอบท่าตรงนั้นมาให้นะครับทำให้เราคิดตั้งแต่ต้นเลยว่าเฮ้ยเราจะใช้ท่าไหนดีแล้วก็เราจะเน้นไปทางไหนดีแล้วก็จะทำยังไงให้ สิ่งที่เรา draft มา action พิเศษเรา draft มาเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดเรียกว่ามันก็เพิ่ม dynamic เกมเข้ามาอีกนะเพิ่ม element เข้ามาที่ทำให้ ใส่ยังไงก็สนุกขึ้นอ่ะและที่สำคัญคือมันไม่ได้สอนมากขึ้นเลยเว้ยคือทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมสุดท้ายเราก็ต้องสอน action ทุก action เหมือนเดิมถูกไหมนะครับว่า action ไหนทำอะไรได้วิธีทำ action อย่างงู้นอย่างนี้นะครับอันนี้และที่สำคัญคือมันเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นเราก็แค่สอนระบบคร่าวๆไปแล้วก็ให้ลองอ่านเอาดูว่า action นี้ทำอะไรได้นะครับก็ draft กันได้ไม่ยากเรียกว่าใส่คือกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เล่นนาวาสรรพสัตว์หลังจากนี้ผมก็ใส่ตรงนี้ตลอดครับก็คือตัว action พิเศษความจริงมันเป็นโมดูลที่เพิ่มเข้ามานะจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าใส่ยังไงก็สนุกครับไม่มีเหตุผลที่ต้องไม่ใส่เลยไม่ว่าคุณจะเล่นครั้งแรกหรือว่ามาเล่นหลายครั้งแล้วก็ตามนะแล้วก็รวมถึงพวกการ์ดต่างๆอะไรพวกนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามามันก็ ไม่ได้เพิ่มข้อมูลหรือกฎอะไรที่ต้องจำเพิ่มขนาดนั้นเลย มีแค่เรื่องระบบคลื่นที่ยังไงก็ต้องมี เพราะว่าทำให้ ตัว deck หนาๆตรงกลางเนี่ยมันไหลได้ไวนะครับ แล้วก็รวมถึงระบบ reef หรือว่าปะการังเนี่ยก็อธิบายเพิ่มอีกนิดเดียวเข้าใจได้ไม่ยากเลยก็แค่ความสามารถปะการังนะพอสร้างเสร็จก็เกิดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างความสามารถปะการังเพิ่มมาอีกเนี่ยก็ทำให้ความสามารถปะการังที่มีอยู่แล้วเนี่ยเกิดผลได้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นตรงที่ผมรู้สึกเฉยๆกับมันนะ มันทำให้เหมือนบังคับผู้เล่นไปหน่อยว่าจะต้องไปเน้น ถ้าเกิดว่าเน้นปะการังไปแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามเน้นปะการังเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดแทนที่จะ เรียกว่าเปิดกว้างให้กับผู้เล่นว่าเฮ้ยเขาจะเล่นแนวไหนดีจะไปเล่นแนวนู้นผสมแนวนี้กลายว่า พอเล่นปะการังแล้วเล่นผสมมันก็จะผลประโยชน์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรเรียกว่าอย่างนี้กว่าทำให้เหมือนแบบมันบังคับผู้เล่นไปหน่อยพอเริ่มปะการังแล้วก็ต้องไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับส่วนนั้นผมชอบหมดเลยคือชอบแบบไม่ใช่ชอบธรรมดาคือชอบมากด้วยนะครับทาง action เสริมแล้วก็รวมถึงไอ้ตัวการปรับ balance ด้วยผมชอบเกมที่ใส่ใจเรื่องของ balance มากๆเลย หลายคนนะจะชอบบอกว่าเอ้ย balance ไม่ดีก็ไม่เห็นเป็นไรแบบมันเกมสนุกก็พออะไรเงี้ยแต่ละผมไม่นะผมรู้สึกว่าเกมไหนที่มันทำ balance มาไม่ดีอ่ะมันเสียดาย content ครับมันทำให้บางอย่างเราไม่อยากจะแตะมันเพราะไปแตะมันยังไงก็แพ้ อย่างเช่นแบบเอ้ยเกมยูโรสักเกมนะที่มีแนวการเล่นเยอะไปทำอันนี้ก็ได้ทำอันนี้แต่ทำอันนี้มันแต้มน้อยอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าแต้มมันเยอะกว่า คือเล่นยังไงก็ชนะมันทำให้เราที่ไม่ได้อยากไปเล่นจุดที่มันแต้มน้อยอ่ะแล้วมึงจะคิดส่วนนั้นเข้ามาทำไมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการเรียกว่าทำ balance หรือ balancing เนี่ยของเกมเนี่ยให้ดีเนี่ยมันก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะลองหลาย ๆ แบบคือเห็นแล้วรู้สึกเฮ้ยอันนี้ก็โอเคว่ะเฮ้ยถ้าอันนี้แบบนี้มันก็ดูโอเคมากเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำให้ content ที่ดีไซเนอร์คิดมาเนี่ยผู้เล่นก็ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดได้ลองทุกอย่าง หรือแบบตัวไหนเกมไหนที่มีตัวละครเยอะๆก็เอ้ยได้ลองมันทุกตัวละครตัวนี้ก็เล่นสนุก ตัวนี้ก็เล่นมันตัวนี้โอ้โหก็แบบโอ้โหใกล้ชนะแล้วนะอะไรเงี้ยถ้าเกมที่ balance ดีก็จะเป็นอย่างนั้นครับไม่เหมือนบางเกมที่โอ้ออกแบบตัวละครมาหลายสิบตัวสุดท้ายคนเล่นกันอยู่ 3-4 ตัวเพราะตัวอื่นมันห่วยมากแบบเล่นแล้วแบบแทบไม่ชนะเลยอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ยังสามารถปรับ balance ได้ด้วยก็คือเนี่ยตัวเสริมใหม่นะครับต่อให้ และราคามันไม่ได้แพงมากถ้าคุณรักเกมนี้นะก็ทำให้เกมคุณเนี่ย balance มากยิ่งขึ้นกับการ์ดบางใบที่เล่นแล้วมันได้แต้มยากจังเลย หรือการ์ดบางใบที่แบบว่าโอ้โหมันโหดไปอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ปรับมาให้ในตัวเสริมนี้แล้ว ก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าเพิ่งรีบเอาการ์ดไปสับรวมกันนะ ดูในคู่มือก่อนครับคู่มือจะบอกอยู่ว่าให้เอาการ์ดเลขอะไรออกบ้างแล้วการ์ดเลขอะไรไปแทนบ้างครับเพื่อที่จะทำให้เกมเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับนาวาสรรพสัตว์อาณาจักรใต้สมุทรนะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นตัวเสริมที่ recommend ครับเป็นตัวเสริมที่ ยังไงก็ต้องมียังไงก็ควรมีแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเล่นแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ใส่ตัวเสริมนี้เลยมันไม่เหมือนบางเกมเนาะที่มันแบบว่าเฮ้ย เล่นกับผู้เล่นใหม่งั้นตัวเสริมมึงใส่เล่นตัวหลักก่อนแล้วกันแต่อันนี้คือแบบก็ใส่ไปเถอะเพราะว่ามันไม่ได้สอนยากขึ้นเลยสอนก็ใช้เวลาเท่าเดิมแถม มีตัวแบบนี่นะมี component พิเศษเนาะอัปเกรดมาจากเม็ดโง่ๆนะครับก็ทำให้อาจจะทำให้ อินมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้เกมนี้ก็ลองทักไปดูที่ Tower Tactic Game ได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมการกดไลค์เนี่ยดีมากๆเลยทำให้คลิปผมเนี่ยขึ้นบ่อยๆนะครับทำให้คนอื่นได้เห็นแล้วก็ทำให้มีคนมาเล่นบอร์ดเกมกับเราเยอะมากขึ้นมีเพื่อนหาเพื่อนเล่นง่ายขึ้นนั่นเองแล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับยอด Subscribe เนี่ยก็ทำให้สปอนเซอร์เข้ามานะพอสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยผมก็ทำคลิปให้คุณดูได้บ่อยและถี่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำต่อๆไปอาจจะ10 ปี 20 ปีก็ยังจะมีผมอยู่เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่ามากด sub กันเถอะครับมีเกินครึ่งเลยที่ยังไม่กด sub กันนะครับไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับหรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับแล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ตรงนี้